tập như sì, sì, là này làm thì tình yêu xây ra mà xây ra mà tình yêu thì thành ra này đi thằng đi thằng không ok cho nó có cho cho nó ta cho này đấy ta vào cái cho này đấy ạ tuột nó mới thôi là nhiều mà thôi là giờ một tí cho này xua giờ rồi là một tí là đây bà xin nhìn là đấy Rồi, đây là bà làm lông này

con là cái lên nó xin này là cái này xin này là cái lên nó cho này con là thế này ra đấy 加了叫了，再说叫了，你别别嘞，加了加了，好吧？再说别嘞，分手主要是加了加了，加一找边，好吧？ 一啊，骗嘞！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 骗！ cái này, alo, sang nào, Sabi, khỏe chào à, chào à, đây à, đi chào à

มึงเป็นใครเตะไหมกูถามมันต่อด้วยดิเฮ้ยต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อมึงจะต่อไม่ต่อ ถามจอจอไม่ต่อไม่ต่อจอ่อไม่ตอกูจะไม่ต่อไม่ปล่อยนะเดียวมึงเป็นใครเฮ้ยออกมึงไม่ออกใช่ไหมเออยี่กอดที่นี่กอมึงออกจากตัวนี้นะใส่เข้าไปนานแร่วแกนี้ออกจากตัวนี้เลย ออกเลยออกออกออกจากออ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 กเลยออกเลยออกเลยพอพอพอ,อ

好。好,好。 hỏi rồi mày lấy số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  cá cá cha nó đi chào nó mấy nó đi chào đi chào nó đi chào cha đi chào Mình với nó hmm. Mình là cho nên xuống là Ừ hmm. nó Ừ hmm. Đi nó Ừ hmm. Ok, mối Dìn ngay đi Dính ngay đi Thả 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 đi

cho thay mà nó thay lại tao đang ngắm một khoa đi nó khó nhớ khó hình cháu không xem làm gì nhìn bảo là gì nhìn mà bà cái mà bà cái อุย้อยยาลาก็ใส่ปุย้ยอะไรอยู่ด้ว,วยวะม,มันเลยผัก <c oughs> เอาได้เลยมาใช้มาพอไม่ต้องไม่ต้องมาพอดีอยู่ที่นี่ออกจากที่นี่นะไม่ต้องห้ามไม่ต้องตามมาอีกแล้วเพราะเราจะทำบูให้บุญเช้า แ้ก็มาอยู่กับคนนี้แล้วก็เข้าไล่ใครคนเื่นอีกต่อไปนะครับถ้าเคยเคยอยู่นี่เราก็อยู่ที่นี่ไม่ต้องไม่ไม่ใช่ว่าทําทําแบบนี้นะะเราแค่มาช่วยเฉย <c oughs> เฉยแค่นี้เราจะไม่ทําอะไรแล้วนะเือเราจะไปแล้วนะเข้าใจไหมเราจะไปแล้วไม่มาแล้ว สะพอนจะมีการพิรุ่าถ้าใครเป็นคนใหญ่ท่านหนึ่งให้มันทีิ้งตลอดไปนะครับโอเคไม่ต้องทำให้คนอื่นแล้วโอเคว่าจบโอเคจอมย้อยเก็บผ้าออยมีแบบออยล่ะพายอับ ดิปาออลออบาเตยอีบอออลละยิมาใต้นี่สารทักไหลครับพี่เฮามาไปแล้วดอกมั้ยตะอะตบตบช่างครับพี่ว่าได้สักครับถ่ายพี่โอโลเราใส่ไม่กลางใส่ฉินี่ใต้ไม่กลางโหลเปียว แกไปได้แล้วတွေ့တဲ့တိုင်းပဲတိနေရဖျားမချောခင်ရတော့မင်းဘာမှမလုပ်ရချုပ်ပြီးတော့มาช่าဧတန်ကျော